ว่าเตียงว่าเวียงมาได้อันนั่นใช่ไหมสามพันสี่ร้อยบาทเป็นเงินอันหนึ่งด,ยดยอยโนราห์เนาะเดี๋ยวจะมีอันชวนเงินกรีบนี้อ่าหายทางอันเมน้องได้ก็บหายทางเมตู้นี้ได้ก็ใหายทางโพปันกันใช้โดยเป็นสองด้านชอง อุ่นเป็นเงินกี่โลยมาเห็นเนะี่ยปุจจาคมบอกบอกรำไทยปากบอกเป็นบอกไม่เห็น,าน,หนมาเห็นแบปากมอกดูตัวทางนอกเป็นเนาะทางผู้เป็ปปปปปน<ล>นี สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขุมสุขลนเนาะว่าจะมองสมบอรว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางพังไทยอีกทีหนึงหรือว่าจะเป็นพี่น้องลาวพี่น้องไทยอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องผู้เพิ่นเบิง่งเพิ่นชมคลิปในช่องยูทูบของบ่าวเวียงชายใจกันหน่อยวิชองอีกเซนเกา่าเซนเคยเซนเกา่าเซนเดิมเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กมาพบพอกับช่องยูทูบของบ่าวเวียงชายใจกันหน่อยกัเดินทางไกลมื้อนี้พี่น้องเดินทางไกลพอสมควรเนานะ ก็คือว่าทางโมเวียงได้มีภารกิจอมอบมายจากคุณเมเย์เพิ่นอยนะู่ทางเมกาน้องพี่น้องเนาะให้มาหาทางนอง้องสินใช้ผูเพิ่นเป็นเนื้องอกบอกอันนั้นยังน้ำปะเพ,พิ่นอะไรพี่น้องเลยครั้งแรกที่โมเวียงเข้ามาจะเห็นแต่ทางทีมงานของเงินเบอเตียงเพิ่นน้องพนะี่น้องเนาะพาไปรักษาอยู่ทางประเทศไทยอยู่ทางคอนแกนพี่น้องเลยโมเวียงยังก็ได้มีภารกิจเข้ามาอ่า ผมเคยเขามาจ้าเถื่อเนาะกัไก่เติบไก่ไกพอสมควรพี่นอ้องแต่แต่แรกขมาม้ามืาอนี้กะบทิตอนแรกอ่าทางทางเมย์เพิ่นก็นว่าถ้าบ่เวียงบ่อยากไปกะให้ไปอันมอมให้บ่เตียงก็ได้แต่ว่าอ่าเพิ่อนวัยแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้บ่เวียงไปท้ายอันเพราะว่าสิาได้เห็นคลิปในช่องบ่เวียงนะทางคุณเมย์เพิ่นเมย์เพื่นเบามาแบบนี้เนาะบ่เวียงเองกะ จำเป็นต้องชวนทีมงานมามาผู้เดียวกับบก้ามามันไกลพี่น้องย่านผลโตกะนลยังแน่มันการเดินทางก็คือว่าไกลเพราะสมควรพี่น้องไงเนาะอ่ารถจักรทางกันโนถนนทางกับเพื่อนเฮ้ยพี่น้องไงเนาะได้มาหาทางเัินน้องสินใช้อ่เตอร์พี่น้องมาเห็นเบ,บื้องเขาไปเบื้องหน้าพี่น้องเห็นนั่นปาเพืนะ่อนน่แจ้บเพื่อนจะไปกินเนวไออะไรน้องพี่น้องเนาะโอ้พี่น้องเห็นเน้วก็สงส่งทานให้พี่น้องเนานะ กับเอพซีหลายๆคนกับาชื่ว่าเป็นอย่างนี้บาเวียงคือผู้เห็นลงคลิปบ้านเมื่อโจน้นี่นี่เนาะพี่น้องเนาะกับอาว่ามีภารกิจอ่าเฮามีหน้าที่ที่ทว่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นม,มอบหมายให้เฮากับเชได้ไปทางอื่นน้ำนาะพี่น้องเนาะทิ้งกับยูหันก็เป็นงานของเฮาอยู่แล้วแต่ข้าเบาเวียงกลับเมื่อเบาเวียงกับเชได้เข้าไปหาอีกเตื่อนึ่งนีงน่กับอยงไดกับมาเบิ่งมาชมหนาติดตามเบาเวียงต่อไปน้องพี่น้องเนาะเรื่อนเพิ่นไกล้ทางเนี่ยจะมีเสียงรถเชียงยัง ผู้ใหญทีมงานยังสัมผัสอยู่เดียวเวียงชิเข้าไปห้าเพิ่นกะเห็นเห็นนะกัเข้าไปดมไปเด่นน้ำเพิ่นอนน่ะน้อยหนึ่งนะเมื่อกี้ในได้จะถ่ายคลิปให้เอฟซีเบิง้งอ่าโหเนาะพี่น้องเนาะจะเห็นนะกับคือว่าน่ะพี่น้องเลยกับผมมีภัยอยางให้มันเกิดเพราะจมันเกิดไปเกิดไปแล้วกันยังดีที่ว่าน้องได้ครับโอกาสจากผู้ใหญ,ญ่ใจบุญหรือว่าจากทีมงานขับรถเตียงได้เข้ามาถ่ายได้ไปหักษาอยู่ไทยน้อยเพียงเนาะหลายๆคนหลายเอฟซีเพิ่นก็ให้กำลังใจน้อยเพียงเนาะ เดี๋ยวเ่าชิไปถามเบิ้งว่าอ่าเพิ่นไปหาฉายทายนะเพิ่นนั่นเนี่ยหลายเด้าเนาะทางโมเวียงเองก็ยังบ่ได้เคยคนม,มาหาเพิ่นจักเทื่อพี่น้องทางเล็กอ่าก็เห็นแต่ในช่องบนเตียงเนาะพี่น้องเนาะอ่าหลักๆแบเพิ่นพานนไปอ่าจังไดรก็ไปเบิ่งไปชมก,การข่วมนะข่วมหวยมาพี่น้องดีแต่พ่นบ่ตกมันบ่มีน้าถ้าพ่นตกนี่ข่ามมาบ่ได้หรอกมันน้ำซีร้ายน้อพี่น้องเนาะ จังไรก็ไปเบิ่งไปชมกะทีมงานสัมผาสณ์แ่วเดยวเวียงเขาไปสัมผัณเป็นต่อพี่น้องป่ะไปเบิ่งไปชมกันฮะน้องพี่น้องตอนนี้ก็ทางทีมงานเฮาเพินยังนังสัมผัสะนังสัมผณ์อยู่เดี๋ยวยังเช็เขาไปสัมผณ์ในหมู่บ้านของเพิ่นพี่น้องอมีแต่ว่าเพื่อนยังแบบเพื่อนโบราณหลายอยู่ยังมีส่วนหลายยังมีเพื่อนเก่าเนาะมันอาจจะใกล้เนี่ะพี่น้องในหะทางเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเวียงจะเข้าไปหาทางเปิดเวียงก็เป็นครั้งแรกที่มาในหมู่บ้านนี่โมเคยเข้าขมาจากเทือพี่น้องเลยพอดีทางงานตอนนั่งก,กับอีพซีเพิ่นกระชงคลิปให้โมเวียงเบิ่งร้ายหลายเนาะกระชงคลิปให้โมเวียงเบิงเบ่งแบบว่าบ่าได้ไปถ่ายในหมู่บ่ว่า,วาวนอ้องสินชัยว่าเนาะตอนนั้นกับโมเวียงก็ติดภารกิจหลายหลายบอทหลายบอทไปทางทีมงานก็ได้นั่งถ่ายจำพรรษาอยู่เพิ่งเคยซีเดวได้ละพี่น้องเลย สบายดีเด้อทีมงานเด้อโดยเรียแล้วยได้เนาะโดยสบายดีเด้อบอโดยขอบใจบอคุณพายแต่ลายพามาเมื่อนี้เนาะโดยานเอาน้ำบริจาคได้จนบอเคยมาเคื่อน้องบาท่านงมทางมาเนี่ยเครื่องข้ามุ่นจังหูเนาะโดยบอไก่เด้อพอสมควรเนาะยันมาบ่อขอยันมาบ่อจะันยันอดแถวนี้กินไก่แด้กว่ากับแล้วข่ามห่วยมาชงห่วยเป็นนี่เนาะแมนเอาข่ามมานแมนข้ามพลุกแห้งเนี่ยันมาบริจาคอกาคุยวะ มาบ่ได้ครับว่าผลถืดลงคือบ้านเราคือบาดนี่นี่มาบ่ได้เนาะท่านคือสีบริเวณทานนี่เนาะเบิ้งเบิ้งนี่โบมีฝนทางบี้มีน้ำดูดไปตุ่มโดยเดี๋ยวเวียนเข่าไปร่มน้ำฝนก่อนเด้อโดยโดยโดยนะสบายดีเด้อโดยดูกันพร้อมนะพร้อมตาไปงาติดไม้หน่อยเด้อ น้องน้องช oh ินชัยเนาะเมย์ได้ซื้อยังเมย์ซื้อเพชรรุ่งเพชรรุ่งแคปปีเมย์ก็ได้ซอสเอ็ดปีซอสเอ็ดปีอ๋อซอสเอ็ดปีพุ่นเมตู้บ่เมตู้ใหญ่บ่โอเมย์ของเมย์เมตู้คือกันใช้สับประตูไปใช้สาร โอ้ไปชวนปลูกมันบอหาเชย่อหนามันเน,น,นาะบ่ได้นอนหน้าอยู่บ้านเนาะโอ้เหนื่อยเหนื่อยเป็นไังไ้คือว่าไปขามไปไทยไปยังเดึกก่อน ่นก็นัดนัด่นไปจุดนี้กับ่นเอาชิ้นเนื้ออันนี้ไปตรวจไปนั่นเบ่งอ๋อยังยังเอาไปตรวจอยู่โดยอืมึงไงพี่เนาะบังบน่นกินได้แต่มุงพื้นนี้เนาะโดยโอ๋อเป็นเป็นมาตั้งแต่เกิด่นบ่ บอเป็นได้สี่เดือนแล้วาเดือนจังได้เป็นสี่หาเดือนได้จังเป็นอ๋อตอนเกิดมาเด็กๆนี่บ่ได้เป็นโอ้ตอนเกิดมาเด็กๆบม่ได้เป็นเนาะแขงขาเราก็อยากดีบเนาะแขงขาเราก็ดีบน้องนะแบบว่าบอกง่ายๆว่าสิกินยังบอคอยสะดวกนะเนาะ โอ้แต่ว่าเพิ่นยังไม่ได้สรุปมายังว่าที่าปามายังแบบโดยยังยังอยู่เนาะเพิ่นนัดไปวันที่สิบเก้าเพิ่นนัดวันที่สิบเก้าเมื่ออื่นนี่ได้เนาะดูอ่าเดินทางคุณยายเพิ่นกะว่าอายุเพิรนว่าเมื่ออื่นวันที่สิบเก้า ได้ไรขามไปชองเถื่อเถื่อหนึ่งบ่ช่องเถื่อได้เถื่อที่ช้ามืออื่นเนาะโอ้ไปโรงพยาบาลก่อนแก่นเนาะไปไปแต่ละเถื่อนี่อยู่จักมืออื่นไปก่อนไปไปวางอันเอาอันนี้ไปตรวจนั่นอยู่ได้ทิตหนึ่งอ๋อ ไปไปกันจะคนไปเจ้ากับเราหนิบอแล้วก็พอตู้ครับพอตู้ <พอ S 1> ดโดยอ๋อแบบพ่อเพิ่อนได้ใช่พ่อเพิ่นแยกทางกันแล้วอ๋อแยกทางกันแล้วอ๋อไย้เหยยกทางกันจะโดนบ่ได้สองสามเดือนแล้วอ๋อ คนบ้านเดียวกันบ่บ่คนละบ้านอือแล้วก็อยากเล่นอยู่เนาะโดยแล้ก็อยากเล่นอยู่เอ้ยเออบัดกินนี่กินไดอันกินเบื้องลุ่มมื้อนี้บ่ได้เอาหยังข้าบ่โดยข้าวข้าวกับนมผสมใส่กันอ๋อผสมใส่กันเลยโดยอ เขากับนมแบบไปชมใช้กันเลยได้ความกระดูกเลยกำลังกระทิมมาเอาไหมโอ้แต่แต่ยังน้อยแกๆคุณตะกี้จะเอาเข่าอะไรแต่แรกก็ซื้อเขาอันซีรีส์แรกก่อนเพิ่นอ๋อ้ เนป็มากันแบบว่าตอนนั้นบได้้ไง่ช่นี้บ่โดยบไดใ้ไ่อันนี้อันนี้ใหญ่ใ่เนี่เป็นจากเดือนเล้วนตีว่าใหญ่ค้นมันเดือนเจ็ดเดือนแล้วอ๋ออายุอายุน้องได้ได้ส่ายแล้วปีปลายปีปลายโอ้ คำเราโบนั่นก็คำแบบว่าเรากินสะดวกไม่ยังก็คือชิ้ใหญ่คนนี้แนาะโดนนี่เราเนี่ยกินเอาไงข่าเพระข่าเฮาข่าไปนี่แบบอาการเราในแบบชดชื่นขึ้นมาเนาะโดตอนเบิ่งคลิปแรกๆในแบบโบได้เมนแม็ดขับไปหาหมอนี่แบบชดชื่นขึ้นมาได้อยู่อาการเบิ่ง ตามเาเบื้องตอนตอนไนอด้ออกมารล็กๆได้กินนมแมน่นมยังอยูบอ่บรวยได้กิน<อ>แต่ละเกิดมากก็กินนมเฮา<อ>แต่พอเป็นนี่มากก็กินบ่ได้กินม<อ>ีแต่ซื้อซื้อซื้อมาแต่ต้องชงเอาต้องชงเลยต้องตักบ้อนเอาเนาะดูดขวดกับบะได้เนาะแต่ตอนเป็น<อ>ใหม่ๆก็พอดูดขวดได้แต่บัดนี้มันใหญ่ขึ้นเต็มหล้วมันก็นกินบ่ได้เลย นดยโดยโดยมีแต่ป้อนตักซื่บวงให้น่าก็อยากดินยังยังอยู่พี่น้องนแค่ปกตินี่โอ้ยจำนี่ปีปลายนี่กันนั่นนะนี่งไงตัวนี้แต่ว่ามือนี่เพิ่นถือมือเพิ่นนัดไปฮั ยังบ่ได้ฮู้ว่าสีนั่นเนาะโดยยังบ่ฮู้แบบค่ารักษามันยังเบิดหลายเตบเลยบ่นเบาอยู่บ่ยหลายอยู่แต่าน้องเจอบ่ได้ว่าหมดจังได๋นะอืมีผู้ใหญ่หลายๆท่านได้ชมทบกันเข้ามาเนาะโดยถนนบนทางเนาะโอ้รถไปจะเมียกได้ คนก็ะตกะโบกทางนี้เมื่อคืนตกแต่ก็โบเ้เนาะวันนี้ทางเพื่อนโอ้ที่ว่าลำบากแห้งพี่้องเลยมาเห็นได้นะทีนน่นั่นนี่มาจากโคมเฮ็โดโคดใจนะ <laughs> จะจากโคมเฮ็ดที่ว่าเนี่นย ได้แต่พากันเบิ่งกันนะชื่อนะเนาะไปหาหมอหายังอยู่แถวลาวเหาจะต่ทำเป็นเล็กๆกับพากันไปอยู่บ่ไปไปถามดูไปห้องหอผุ้มัดเนาะอสไปเคยเห็นขึ้นเวียงห้องมอลอยหาสิบเตียงหมอเก็บแล้วกันแล้วออกหันขึ้นห้องมอมาหาชดออืบ่มีเงินต่อครัคืนอ๋อคืนหน้าบ่มีเงิน จนเบิดเงินเบิดคำเท่าไรนะฟังว่าวนี่เนาะเบิ้ดเพราะว่าไปแจะต้องเห็นขึ้นไผ่ไปเบิดเนาะได้เพิ่นว่าเป็นย oh. <know. S 3> ังหมออยู่ลาวฮอนเพิ่นบมเวราว่าเป็นยังเพิ่นข้างลุงโอ้เลยชุดอ่าเลยอันทางเข้าเบาเตียงเข้ามาเนาะเลย เพิ่งมาเพิ่นกระทามนะอยากสิอยากไปวอกคำ่าสิพาไปเนีเพิ่นทามเนอะเนาะยังน้อยช้ำพี่น้องเลยมจักยังช้ำมานำมาหน้อยช้ำนี่แต่เป็นไข่เป็นยังก็ยังกันดูแลย่ขนาดน่ะมันเบาบ่ได้เนาะอ่าซาเด็กน้อยนี่โอ้ยเป็นหันเป็นหนี่อุกใจรวดพ่อแม่ เขายังบอกว่าได้เลยยังบ่จักยังบ่จักเจ็บว่าเจ็บบังได้กับบ่หู้นะอันนี้เหงกระเต็กแล้วเห็นแต่เอฟซีเพิ่นชงขิปมาให้เบิ่งได้หลายในตอนนัอย่างบนมีเวลาเขามาเยี่ยมก็อยู่ทั้งเดียวกันกับเตียงแนละมันเดียวกันอยู่แถวเดียวกัน แต่ว่าหาบริโภคไปถ่ายทางเดียวกันเคยผมมีเวลาเป็นกระส่งมาอยู่เคยเหตุคลิปออกไปเธอหนึ่งเคยเห็ุคลิปนังว่านนางเธอมีผู้ใหญ่ช่วยเขามาานังว่าวเรื่องน้องชินชัยอะรกับน้องอันผู้เป็นเนื้องอกคือกันอันอยู่ท้องนะน้องยังว่าดีน้องพิมพ์เนาะทางมาเวียงเคยน้ำเสนอนข่าวเพิ่นออกไปอยู่ ผู้นั้นกับผู้นั้นยังไม่ได้มาเนาะยังไม่ได้มายังอยู่ไทยผู้นั้นพี่น้องนี่ผู้ที่ทางนั้นมีหากวเวียงเปินเห็นนะก็เปิดเลยให้เขามาหาเปิดมาต้นคําว่าบุญอยากมากกะไปอันฝากไว้น้ำบ่เตียงก็ได้เพิ่มาว่านี่ก็เลยคำมาทางที่ดีก็อย่างหายวเวียงนี่มาเฮ็ดคลิปก็เลยมา ชวนทีมงานมาบุเคยมาจากเถื่อไก,กลเติบไ <laughs> กลเติบไหนสิมีเงินอันสมทบอ่าค่ารักษาได้ให้ให้ทางเงินน้องผาดุ่งบ่ชื่อเจอ้าเพชรดุ่งเนาะน้องเพชรดุ่งนี่อ่มอมามอบให้บ่เตียงอีกทีนึ่งแก่สิมีเงินอ่าไหวให้ชุมเจ้าซื้อนำอ้ำฝากมาเดี๋ยวเพียงเจ้าเงินให้ ที่ได้มีโอกาสเนาะช่างเจ้ายังโชคดีที่มีโอกาสมีอันยูทูบเบอร์เพิ่นเข้ามาบางคนผู้เพิ่นบ่มีโอกาสก็มี้ดูมีความโชคดีอยู่ได้นี่ยนี่ลลูกแม่นี่ที่ใหญ่ใจบุญมาด้วยนะลูกพร้อมทั้งทีมงานลูกครูกชูคนมีความที่ฝักฝืนเหมือนลูกเจ้า ลูกเนี่ยอยูด่ดีมี้งเริ่มเริ่มตัวนี้ตัวนี้สิเป็น,น,นเงินทีขี่วชมทบมาไปเมื่อื่นเนาะมาไปให้มอบให้เบาเตียงเบาวเวียงมาได้อันนั่นให้เป็นสามพันสี่ร้อยบาทเป็นเงินอันหนึ่งดอยโน่นล่ะเนาะ เมีันเงินชวนทีวาามาหายทางเมฆของเพื่อนไปน้องน,อนไปชิมนมเชจูเนาะเมนไว้ใช่ไว้ไซีแปมเพิดซื้อมนมเพื่อนผ่านแนว

เม่น้องแล้วก็หายทั้งเมตู้นี้แล้วก็หายทั้งโพปันกันใส้โดยเป็นสองน้างน่นชองอินปินกี่เลยมาเห็นนปุจจาคมบอกบอกคนไทยปากออกเป็นบอกไม่เห็นมาเห็นนตามอกดูตัวทางนอกเลยทางผู้เป็นนี่เลย เนนนาาะะพี่้องเเคยเห็นแต่ในคลิปบ่าวาเวียงเจ้าน่ะเขาเขาในเมืองนี่เขาไปได้กันเขาไปพุ่งลงตงเห็นนี่แหละไก่กันไหนไทยว่ไปเยี่ยืมรถจักรก็จเจ้าไปยืมรถจักรมงไปข่าวเฉื่อยเพราะว่าการเดินทางนะการเดินทางของเงินทางน้องเวลาไปมันยังกะ จะได้ใช้จ่ายเงินอยู่ได้เนาะโดยบริทางเงินมาเวียนก็เลยเอาเงินที่มาหมให้เพิ่นน้ำเพราะว่ายังทีได้อันไว้ใช้ไว้จ่ายนะครับตัวเงินบาทนี่ก็ยี่งแต่ว่าเอาไว้ไปใช้จ่ายอยู่ฝั่งไทยคือเงินมาหม่อมนี่เป็นสองชวนที่บอกเวียงยันว่าให้ลูกไปให้เราเสียหรือว่าให้ลูกมีให้บอกให้ทางเงินที่เงินทางเงินพู พิ่นนี e> ่ก็ไปแล่ามือเพินมากเอาใหเพิ่ตเงินบาทตเป็นเงินเงีบนี่เฮห้ทั้งนองนี้แล้วทเจ้าก็พอไวใสไว้จเป็น2ส่วนส่วนเงินบาทนั่นไว้สมทบทุนเลยนําทีมงานที่จะพาน้ไปผตัดเลยส่วนเงินกีบนั่น คือว่าไหวให้ทั้งแม่แม่ตู้แล้วก็พ่อแล้วก็กับน้องเพื่นลุงนี่ไวซื้อไใบไส่ใบไส่ใบใจเนาะแนซื้อแพร์เพิ่ดซื้อนุ่มซื้อยังนี่แหละเลยมาเห็นแล้วดูตัวน่องบนปากบอกเลยจักสีกินจักสีอยู่จังใดคือขาดหรือเขาขอบคุกขอบใจอ่ะอ่าที่ให้อันทั้งครอบครัวด้วยว่าบัดทุกคนนี่แหละเนาะอัน ขอมกขอบใจทางเงินเมเพิ่นอยู่ทางอเมริกาเพิ่นไ่ได้บอกชื่อบอกยังดอกแต่ว่าเพิ่นห้มาเวียงเป็นสะพานบุญให้เนาะอ่ะขอขโมกขอบใจเพิ่นขอขโมกขอบใจเด้อบุญใหญ่ใจดีทางอเมริกาที่มาส่วยลูกขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความใครอยามีเด้อซาถุกทางทีมงานกะขอให้อยู่ดีมีแฮง ให้ลำให้รวยมดสุขุสุคนเดอนะ้อจ้าถูกเนาะอย่าง,ง,งเง็้ยแต่พ่อของโมกบใจทั้งเมย์เป็นอะนายเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแหง้งความเจ็บบ่ห้ได้ความไข้บ่ห้มีขอให้มีแต่ความสุขความจเจริญในนาทีการงานปรารถนาสิ่งใดก็ขอ,อให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอ่าพอจะจากโรลกไปไข้เจ็บเนาะโอ้ยพี่น้องเห็นน้องเพิ่นหายใจได้เขาก็ยังจนนั่นนั่นเพิ่นองเนาะเออสบายดีเด้อเนาะอ่ะ อยู่ดีมีแหงมาจุบู่จุคนแหละจะได้เดินทางกลับได้แบดนี้เด้ออ่าคุณแม่มีโอกาสหน้าหรือว่าในได้กับชีเขามาเยี่ยมใหม่อยู่อ่ามาเยี่ยมใหม่ก็เด้อพี่น้องเลยเป็นมาจากความสิีวาเนาะได้ยินข่าวดีเนาะเอาย่งเนาะเนอะเฮ้ยนองพป่นต้องเศร้าด้วยนะครับอยู่ดีมีแหงเนาะมาจุคนสบายดีเด้อโลยอ่ะเราพี่น้องเนาะตั้งใจที่ยาเวียงทำภารกิจนี่สำเร็จเนาะพี่น้องก็ มอบเงินให้ทั้งเงินครอบครัวน้องจิงใช้น้อ,อ,นอง,งอพี่น้องเนาะเพื่อไปรักษาตอนแร็กอะคิดว่าชีอะเมอบจอมทบให้ทางเบาเตียงแต่ว่าทางเบาเวียงเงินทางเมย,ย์คนวาจะให้เบาเวียงมาเห็ดคลีบน้องพี่น้องเนาะก็เลยได้มาเห็ดคลิปก็มาเห็นตัวจริงพี่น้องก็มาเห็นตัวจริงรถว่าวยังเหมาะปราชงชาติน้องพี่น้องเนาะน้อ,นองบันเทิงทางหน่อยสำหรับน้องเไย แบบว่าโบ,าบาหู้จักสีเบาในใดว่าอันว่าจะคลองเจ็บกับโบหู้่าจะคลองนั่นกะยังว่าวบ่าได้นะพี่น้องเนาะมันก็เลยแบบจนแบบเพิ่นกินอยู่พื้นพี่พี่น้องเลยจนบ่เห็นอันนั้นเ,นเนพิ่นยากแหงพี่น้องเนาะลำบากแฮงยังดีที่ว่าได้ทีมงานาสายบุญเนาะเข้ามาพบพอ่อราคาไม่พาเพิ่นไปรักษาอยู่คนเกนพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็หดหูใจเนาะพี่น้องมีแต่ว่าพระวานาหายน้องเป็นหายไปๆเนาะดีๆได้เสียว่าได้ประหักษามื่ออ่นนี่ก็เป็นมื่อเพิ่นทีได้เดินทางมอเพิ่นนัดไปเมื่ออ่นพี่น้องจังได้ก็ฝากน้ำเอที่เพลงเมื่อจูบคนหรือว่าผู้รักผู้ใหญ่เนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมที่คอยกดไลค์กดแชร่นในการขอขอบมุขขอบใจทางเมย์อยู่ทางอเมริกาเนาะพี่น้องเนาะ ที่หายโเวียงเป็นสะพานบุญในเท่นี้ก็ขอให้เมย,ยูดีมีแหง้งความเจ็บวบ่ห้ไไรความไข่าาว,วนะ่ให้มีปัาวะจากโรคไปไข่เจ็บทางลายทางควงเนาะ่า้มีแต่ความสุขความจะเดินเด้นะอเนาะเป็นลมโพลลมชยัยห้ลูกใหายลานสิ่งที่เมยห้ทั้ททงน้อ,นองสิ่งใช้หรือว่าทางครอบครัวเพิ่นเมื่อนี้ก็ขอให้เพิ่นกลับคืนชูตัวเมยโดยเท่าพันเท่านะาจนเบ้ายังหมอกพี่น้องเห็นทางครอบครัวเพิ่นเบ้ายังหมอกแบบว่า เฮาคือว่าเฮาเป็นนั่นเด็กๆนิดหน่อยในก็ยังคือว่ายังพอแห้งนะอันนี้รถแบบขับปะเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าจังได๋ก็เบิ่งกะการต่อไปติดตามกันต่อไปเขาบอเตียงก็อ่าเพิ่นก็สิมีหละลายรักผู้ใหญ่เนาะสวยกันเข้ามาพี่น้องเอ้ยโอเคคลิปนี้ก็บ่มีหยังหไงเราเวียงเองก็สิได้ขอจบลงไปก่อนเนาะพอในคลิปต่อไปถ้าว่ามีโอกาสหน้าได้เข้ามาหาเพิ่นใหม่ก็จังสิเข้ามาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ่าจุผูชุกคนเนอเนาะ